สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ข้อความด่วนนะคะ จากเขาถึงคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะ คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงอยู่นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะสื่อสารอะไร ถึงชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ข้อความด่วนจากเขานะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้นะเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะมนอยากให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงนะ หรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้ถ้ารู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับเรื่องราวของตัวคุณนะคะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะ เปิดออกมาเนี่ยมีไพ่ The Moon นะคะ The Empress Seven of Coins นะคะ 7 เหรียญ แล้วก็มีไพ่ 1 ไม้เท้านะคะมนมองว่าชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้คุณน่าจะรู้สึกว่ากำลังประเมินสถานการณ์สิ่งต่างๆอยู่นะ คือเห็นแล้วว่าชีวิตค่อนข้างที่จะเริ่มนะคะ มีเป้าหมายมีความสุขสมบูรณ์ในหลายๆด้านนะคะ เห็นว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยอาจจะกำลังได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยกำลังเริ่มในเรื่องของการงานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ หรือว่าในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะมนว่าจริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีคุณสมบัติหรือว่าเป็นคนที่มีความ perfect ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานะคะว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนได้ไหมประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่านะคะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงเวลานี้นะ ขอดูกันที่พลังงานนะคะของคนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะคะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงเวลานี้นะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ10ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ The Tower นะคะยังไงคะเนี่ย9ไม้เท้านะคะมนว่าพลังงานเขาตอนนี้มันเหมือนมีความหนักหน่วงอะไรบางอย่างอยู่ในความรู้สึกเลยเนาะมีทั้ง10ไม้เท้าแล้วก็ The Tower มาค่ะมนว่าเขาค่อนข้าง ที่จะรับมือกับอะไรค่อนข้างเยอะเลยค่ะในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับหลายๆคนนะมนว่ามีในเรื่องของการแอบมองแอบส่องด้วยนะอาจจะกำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะมีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะมนว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างหรือว่าช้อยตัวเลือกนะคะที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่เห็นแล้วแหละว่าช่วงเวลานี้เขาน่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ และอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปแบบกระทันหันด้วยก็ว่าได้นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าคนคนนี้นะคะเขาอยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ข้อความด่วนๆจากเขาคนนี้นะ มาดูกันเลยค่ะ มีไพ่ The High Priestess นะคะขึ้นมานะคะ 8 เหรียญ 9 เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor นะคะมนว่าคนคนนี้นะเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ เขาเหมือนมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอะที่เขาอยากคาดหวังแต่ไม่กล้าคาดหวังอะนะคะ เวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ยเขาเห็นถึงอะไรที่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่แน่นอนในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าตัวคุณเนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณค่อนข้างดูมี ใช้คำว่าอะไรดีลับลมคมในหรือว่า มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่การเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยตัวตนของคุณอย่างเต็มที่นะคะ มีไพ่9เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ น่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่าเขาเห็นว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานเป็นคนที่มีความพร้อมแล้วในหลายๆด้านนะเขารู้สึกว่าคุณพึ่งพาตัวเองได้แบบมากๆเลยนะคะ รวมถึงเนี่ย มีทั้ง8เหรียญแล้วก็ The Emperor ขึ้นมานะคะ มนก็มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะ เขาเห็นว่าคุณเหมือนมีการโฟกัสนะคะ การพยายามกับอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นเป้าหมายความสำเร็จของคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันดำเนินไปด้วยความมั่นคงที่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นภาวะความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณ การจัดการ manage เรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดีอะนะคะ ในช่วงเวลานี้หมายถึงชีวิตของคุณเนี่ยมนว่าเขาก็มีการแอบมองแอบส่องอยู่นะในช่วงเวลานี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขาอยากจะสื่อถึงชาวธาตุน้ำนะ ข้อความด่วนจากเขาเนี่ย The Fool ขึ้นมา1เหรียญนะคะ มีไพ่ The Magician ด้วยนะ แล้วก็มีไพ่6ถ้วยค่ะ เอาจริงๆนะมนว่าคนคนนี้เขาน่าจะกำลังนึกถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะนึกถึงเรื่องราวความทรงจำดีๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณตัวเขาค่ะ เหมือนเห็นพลังงานอะไรเก่าๆ พลังงานความทรงจำ พลังงานของสิ่งเก่าๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาน่าจะมองเห็นถึงความที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ ได้ทำอะไรที่คุณอยากทำนะคะ คุณดูแฮปปี้ คุณดูปลดปล่อย ดูเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น ดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีไพ่1เหรียญ แล้วก็มีไพ่ The Magician ด้วย มนว่าน่าจะเป็นอะไรที่เขามองมาแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ในชีวิตตอนนี้ของคุณนะคะ หลายคนมนว่ามีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะ ในส่วนของนะคะ ชาวธาตุน้ำนะมนจะดูให้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะในตอนนี้เป็นยังไงนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ มีไพ่สองดาบขึ้นมานะจ๊ะ มีไพ่แปดเหรียญ The Devil นะคะ แล้วก็มีไพ่ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้านะมนว่าคนคนนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้มันเหมือนอะไรที่ยังตัดไม่ขาด ยังเป็นความรู้สึกที่อยากจะพยายาม อยากที่จะอดทน อยากที่จะลองกับความสัมพันธ์นี้ มีความลังเลใจเกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้คุณกับเขาอาจจะมีการได้คุยกันบ้างหรือไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะเหมือนว่ามันมีความสับสนเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขา ความลังเลนะคะ แล้วก็เห็นว่าคนคนนี้เนี่ย มันมองว่าจริงๆเขาก็ยังมี passion กับตัวคุณ แต่มันเป็นอยู่ในจุดของการที่ เหมือนพยายามอยากจะตัด อยากที่จะเลือกอีกทางหนึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ได้สามารถทำได้อย่าง 100%อะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการ take action นะคะ ที่จะมีถึงคุณต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ The Empress ขึ้นมานะจ๊ะ King of Cups นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่แปดไม้เท้านะคะมันว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารมาค่ะ จากคนคนนี้คนที่คุณนึกถึงนะคะ มีการติดต่อสื่อสารมาพูดคุยถึงในเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ คือเห็นภาพของการมีอีโก้นะคะ เพราะว่าตัวคุณตัวเขามันว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านเลย คือมีคุณสมบัติที่แบบเรียกว่าเป็นคน perfect ทั้งคู่เลยก็ได้ คือทีเนี้ยมนมองว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจหรือพยายามที่จะมีในแง่มุมของการเห็นอกเห็นใจกันที่มากขึ้นนะคะ หรือพยายามเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายมากขึ้นเนาะ การติดต่อสื่อสารมาแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรจ๊ะ แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ มีไพ่แปดถ้วย The Magician นะคะ The Fool นะ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้านะคะมนว่ามีเกณฑ์ของการที่คุณจะรู้สึกว่าได้เป็นอิสระมากขึ้น เพราะได้เหมือนกับว่าได้ตัดสินใจค่ะในการเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าไม่โอเคที่มัน toxic นะมนว่าสำหรับความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในเกณฑ์ของจุดที่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาสถานการณ์ไหนที่คุณไม่โอเค คุณก็แค่เดินออกมาเท่านั้น คือคุณยังมีพลังงานยังมีความเป็นอิสระที่เราอยากจะทำอะไรในแบบที่ตัวเราเป็น แต่มนเห็นถึงการปรับตัวที่อาจจะมีการปรับตัวพูดคุย planning วางแผนเข้าหากันนะคะ แล้วก็มันเป็นในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้กันไปแบบใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำจ๊ะ ไพ่จะแนะนำอะไรเอ่ย High Priestess ขึ้นมานะคะ The Hermit จ้า The Star นะคะ แล้วก็6ถ้วยนะมนว่านะมีเกณฑ์มากๆที่คุณจะมีการวนเวียนกับเรื่องอะไรเก่าๆหรือความทรงจำดีๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณและเขาหรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะมนว่ามันมีในเรื่องของอะไรเก่าๆที่มันผูกติดมาด้วยอยากให้คุณทำตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะคือค้นหาจริงๆแหละว่าความต้องการของตัวเราคืออะไรเราต้องการคนแบบไหนเข้ามานะคะหรือว่าจริงๆแล้วความต้องการที่แท้จริงของเราคืออะไรมนว่าไม่ว่าอะไรนะคุณก็สามารถที่จะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะเรียกว่าเป็นการเดินหน้ากับการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของตัวคุณเองนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาราศีอะไรนะคะจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะ มา ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีกัน และชาวราศีตุลนะคะประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ